สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับคุณหนึ่งนะคะ ในวันสุดท้ายของการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาที่หนูรู้จักนะคะ เมื่อวานเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนา อิสลามนะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ มาดูซิ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำสอน หลักธรรมนะคะ การปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนาแต่ละศาสนานะคะ เราจะเริ่มจากศาสนาพุทธ คริสต์แล้วก็อิสลามนะคะ มาดูซิศาสนาพุทธ หรือโฟเจียลของเราเนี่ย เขามีหลักธรรมคำสอนอะไรที่เป็นหลักให้เด็กๆปฏิบัติตามได้บ้าง นะคะ มาดูกัน ศาสนาพุทธก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเด็กๆนะถ้าเด็กๆเห็นมองเห็นไกลๆก็จะรู้ว่าน่านี่คือ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนก็คือพุทธรูปพระพุทธรูปนะคะ ศาสนาพุทธสอนให้ทุกคนรักสันตินะคะ รักอิสระเสรี มีนิสัยอบอ้อมอารีและมีเมตตา มีเมตตากรุณาต่อกัน มาดูอีกศาสนาหนึ่ง นี่ค่ะ ศาสนา คริสต์นะคะ คริสต์หรือจีตูเชียลนะคะ บอกว่าอย่างไร ศาสนาคริสต์ก็จะมีพระเยซู เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ศาสนาคริสต์ก็มีหลักธรรมที่ สอนให้ ศาสนิกอ่าคริสต์คริสตศาสนิก มีจิตเมตตา มีความรักเพื่อนมนุษย์เหมือนกับรักตัวเองนะคะ ศาสนาคริสต์สอนให้คริสต์ศาสนิกชน มีจิตเมตตา มีความรักเพื่อนมนุษย์เหมือนกับรักตัวเอง มาดูอีกศาสนาหนึ่งสุดท้าย นี่คือ ศาสนาอิสลามนะคะ อิสลามก็จะมี มัสยิดเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอิสลาม คุณหนึ่งจะยก หลักธรรมคำสอนของ ศาสนาอิสลามในส่วนที่ เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือหลักจริยธรรม ศาสนาอิสลามสอนว่าในการดำเนินชีวิตนะคะ ให้เลือกสิ่งที่ดี แต่สังคมก็ต้องยอมรับทำตนอยู่ในศีลธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักหน้าที่ห่วงใย มีเมตตานะคะมีความรักซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นนะคะ ปกป้องสิทธิ์ของตนไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะเป็นผู้มีความเสียสละไม่เห็นแก่ตัว รู้จักใฝ่หาความรู้นะคะ เป็นความสมบูรณ์ที่มีอยู่ในความยุติธรรมอ่าเด็กๆจ๋า ทุกศาสนา จะมีคำว่าเมตตา มีความรักนะคะทั้งสามศาสนาเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ คุณค่าพระวรสารในศาสนา ของ คริสต์ก็คือพระเยซูท่านจะสอนว่าให้เรามีความรักเห็นไหมคะเราต้องมีความรัก มีความเมตตา ไม่หวังสิ่งตอบแทนแล้วก็ทำให้ผู้อื่น นี่ค่ะเห็นบอกว่าทำให้ผู้อื่นมีความรักมีความเมตตาเหมือนกับเราเราจะต้องรักกัน นะคะ ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีเมตตามีความรักต่อกัน สำหรับอาทิตย์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ ศาสนาที่หนู รู้จักนะคะเด็กๆสามารถ หาความรู้เพิ่มเติมได้จาก คนที่อยู่ใกล้ตัวเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่า จากในหนังสือถ้าเด็กๆยังอ่านไม่ออกก็สามารถดูจากโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์ ให้เป็นประโยชน์นะคะเราใช้ในการหาความรู้ไม่ใช้ในการเล่นเกมหรือดูในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เช่นการ์ตูนนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ ส่งงานคุณครูด้วยนะคะนะให้ทำงานได้บ้างไม่ได้บ้างตามความสามารถของเรานะคะอย่าลืมออกไปข้างนอกตอนนี้โรคระบาดยังไม่หายให้เด็กๆใส่แมสปิดปากนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบาย เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ